ภารกิจอีกแล้วจ้า
Hip Special
10 นาทีเท่านั้น
โอ้
ไปแต่งตัวให้กับคนที่จับฉลากได้ ส่วนคนที่แพ้ต้องไปเต้นฮิปโป
ฮะ
ห้าง UnionMall
จี๊ดจ๊าดสักหน่อย
อีกจานเลยนะ
เราก็จะแบบจัดแรงๆให้มันซะหน่อย
หวานซ่อนเปรี้ยวไปดูกัน
เวลาเราไม่คอย
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ UnionMall นะ
ใช
ค่ะ
คะ แต่ว่ามาทำอะไรก็ไม่รู้
่
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้ทีมงานไม่เคยบอกไม่เคยบอกอะไร
บอกเร็ว
วันนี้เราก็มีภารกิจเช็คเช่นเดิมไงคะ
เลย
ภารกิจอีกแล้วจ้า
ยื่นถุงค่ะ
ถุงน่ารักมาก
ภารกิจหน้างานตลอด
อะไรเนี่ย
มาช้อปปิ้งแบบ
ถุงน่ารักมาก
ชิลๆใช่ไหมวันนี้
เราจะช้อปปิ้งแบบชิลๆก็ไม่ได้แต่ก่อนช้อปปิ้งรู้เปล่าว่า
อ่ะ
UnionMall เราเขามี
โปรโมชั่นอะไรอยู่ตอนนี้
อ๋อ ก็คือตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นชื่อว่า Hip Special
อะไรนะ
Hip Special Hip Special
Hip Special
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
ได้ยินใช่ไหม
โปรโมชั่นนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกนะคะ เราให้ซื้อของครบ 3,000 แต่ว่าครั้งนี้นะคะ เขาให้เราซื้อแค่ 1,500
เราก็สามารถขึ้นมาใช้ lounge ของเขาได้เป็น
ใช่
Hips Club ของเขานั่นเอง ในเราก็มีแบบสัมมนาคุณมากมายใช
ห้องแต่งตัว
ใช่ห้องแต่งตัว่ที่แต่งหน้านะ
ใช
น่ารักมากเมื่อกี้แก้วเข้าไปดูมามีห้องจัดไฟถ่ายรูปสวยมาก
คือ่แบบมานั่งรอ
ใช่ สาวๆ คนไหนที่แบบช็อปเสร็จแล้วก็สามารถขึ้นมาลองชุดมันนั่งรอเพื่อนข้างบนได้เลย ใช
ใช่
่
แต่รู้หรือเปล่าในถุงมันมีอะไรให้อ่ะ
มีอะไรอ่ะ
ไม่รู
เพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ย
้
เราจะมี budget ให้ใช่ไหมจำปีที่แล้วมีใครเคยชนะแคมเปญ2คนยกมือขึ้น นี่เขาก็จะมี budget ก็คือว่าเราจะให้น้องๆเนี่ยไปแต่งตัวให้กับคนที่จับฉลากได้
อ๋อ
อ่า
เปิดดูได้เลยไหม
ยังเปิดดูไม่ได้
อย่า
เราจะมี budget ต่างกันนะคะ
แง่
คนที่ชนะแคมเปญจะได้
อ๋อ
budget มากกว่าคนที่แพ้
อ่าน้องแนนเรา
ใช่
เราได้มาก
ชนะเราได้มากกว่า
ไม่เป็นไร ฉันได้เงินน้อยพวกคุณก็
เรา
ทำไมเขา
ขึ้นมาลองกัน
ชุดแม่บ้าน
เดี๋ยวเราจะขึ้นมาลองข้างบนกันว่าใครแต่งตัวให้เพื่อนได้น่ารักที่สุด
ก็คือไปช็อปร้านไหนก็ได้เลย
โอเค
ร้านไหนก็ได้เดี๋ยวลงพาไป
มีเวลาจำกัดไหมคะ
10 นาทีเท่านั้น
โอ้
10 นาที
เดี๋ยวนะปกติคือช็อปเป็นชั่วโมง
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
อันนี้10 นาที
20 นาที
My God
คนที่ชนะ EP หน้าเขาจะได้เป็นมีสิทธิพิเศษกว่าชาวบ้านเหมือนเดิม ส่วนคนที่แพ้ต้องไปเต้นฮิปโปที่หน้าห้าง
ฮะ
UnionMall
เดี๋ยวฮะ ฮิปโป
แล้วเราตัดสินกันยังไงคะ
ตัดสินจากทีมงานว่าใครจะสามารถแต่งตัวให้คนนั้นได้ดีที่สุด
ทีมงานห้ามลำเอียงนะคะ
ไม่
มีแต่ลำคาญลำตรง
นี่เรา ลำตรง
อย่างงี้
ทีนี้ลอง หน่อยว่าถ้าสมมติว่าจับได้ใบแก้วจะแต่งวันนี้แต่งอะไร
วันนี้แก้วมาเรียบๆก็ต้องจัดเต็มๆให้ใบแก้วซะหน่อยเขามาขาวดำใช่ไหมเราก็ต้องแบบสีสันสีสันอะไรอย่างนี้ต้องลองลงไปดูข้างล่างว่า
สวยขนาดนี้ เพื่อน ใจเย็น
UnionMall มีอะไรให้เราช็อปบ้างเราต้องเปลี่ยนลุคค่ะเดี๋ยวเราต้องไป
เปลี่ยนลุคเปลี่ยนลุค โอเค
โอเค
ดู
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ลองเปิดดูข้างในก่อนว่าใครได้ budget เท่าไหร่
ได้มาขนาดนี้นี่สู้ได้กางเกงตัวเดียว
เดี๋ยว เราได้เท่ากันไหม
ห้ามเปิดป้ายให้ดูกันนะว่าใครได้ใครอ่ะ
แล้วป้ายนี้เราจะเปิดได้ตอนไหนคะ
ป้ายเดี๋ยวเราไปเปิดข้างล่างตอนที่เราเข้าไปช้อปปิ้งเพราะเดี๋ยวเราต่างคนต่างไปช้อปปิ้งกันเลยพร้อมกันมี
แยกกัน
โอเค
เวลา10 นาทีในการไปช้อปปิ้ง
โอเค10 นาทีนี้คือต้องวิ่งแล้วนะ
ได้ วิ่งแหละวิ่งแหละ
เพราะว่าที่นี่แบบร้านเยอะมากเลยนะยูเนียนมอลล์ 10 นาทีนี่คือแบบ
เออใช่
พร้อมยัง
โหไม่พร้อมก็ต้องพร้อมไหมคะเอายัง
1 2 3ไป
ตอนนี้เราก็ลงมาชั้นล่างกันแล้วนะทุกคน
พร้อมหรือยังคะน้องแนน
ขอฟังกติกาอีกหนึ่งรอบได้ไหม
กติกาคือเรามีงบให้จำกัดนะคะในการช็อปเพียงแค่10 นาทีเท่านั้น
แนนได้ 500ค่ะทุกคน
เพื่อแต่งตัวให้อีกคนคนนึงน้องแนนได้เป็นใครคะรอบนี้
พี่แก้มพี่เนเอง เราจะมาแต่งตัวให้พี่แก้ม
ให้พี่แก้มนะน้องแนนพร้อมแล้วนะคะอย่างนี้
แล้วนี้คือเราต้องใช้ให้หมดเลยใช่ไหมหรือว่า
ไม่จำเป็นต้องใช้ให้หมดถ้าเงินเหลือเรามีคะแนนพิเศษให้ด้วยนะคะน้องแนน
เงินเหลือก็มีคะแนนพิเศษให้ด้วย
ใช่
โอเค
ถามน้องแนนก่อนวันนี้น้องแนนอยากแต่งยังไงให้พี่แก้มคะ
พี่แก้มเหรอต้องแบบอยากได้สีสันให้พี่แก้มแบบจี๊ดจ๊าดสักหน่อย
จี๊ดจ๊าดเลยนะพร้อมหรือยังคะจะเริ่มจับแล้วนะคะ
เพราะไม่เคยเห็น หุยตื่นเต้นอะไปค่ะโอเค
1 2 3ไปค่ะ
ตรงนี้คือเราเข้าร้านไหนได้เลยถูกไหม ไปทางนี้ดีกว่า เอางี้ให้พี่แก้มเลยได้ปะ <laughs> ก็ได้อยู่นะเป็นแนวแบบสีสันต้อนรับ summer ที่จะถึงนี้เฮ้ย มันกดดันอะพี่แก้มเหรอพี่แก้มตัวเล็กอะใส่อะไรก็ได้ปะ คือก็ไม่ได้อยากแกล้งพี่แก้มนะคะแต่ก็แบบ สีนี้ก็จี๊ดจ๊าดจัดจ้านในย่านนี้
ผ่านไปแล้ว1 นาทีนะคะ
มันมีร้านอีกเยอะเลยใช่ไหม
รีบดูค่ะ
แนนว่าเดี๋ยวมาปักร้านนี้ก่อนได้ปะแล้วเราค่อยกลับมาใหม่หรือว่าเราควรซื้อไปเลยดีอะได้แหละถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวเรามาร้านนี้เล็งไว้ละโอ้ยหมวกก็น่ารักอะอันนี้ถ้าเงินเหลือซื้อเองได้ปะซื้อเองได้ปะ
ซื้อเองได้ปะ
แนนว่าร้านเมื่อกี้ work สุดแล้วให้ดูมีอะไรกับพี่แก้มเพราะว่าอันนี้แบบสไตล์น่ารักอะอยากได้เองอะอันนี้แบบ290เองอะ ชิลปะเราคิดไว้แล้วทุกคน หรือ <laughs> ตอนรับ summer ก็คือชุดว่ายน้ำให้พี่แก้มไปเลยไม่เราไม่แกงเราไม่แกงโอ๊ยแต่พี่แก้มก็คือ look เท่อยู่แล้วปะ สีสันแหละเนนเชื่อความรู้สึกแรกแล้วกันให้พี่แก้มแล้วเราก็วนกลับมาร้านเดิมอุ้ยเอาอะไรดีอะยากจังเลย
ผ่านไป4 นาทีแล้วนะคะน้องแนน
เราชิลไปเหรอ ได้ปะ เราจะมีคอนเซปต์ก็คือการ mix แบบสีตัดกันเราไม่จำเป็นต้องคุมโทนเนาะมันคือแฟชั่นอะไรก่อนวะตอนนี้ แล้วเดี๋ยวไปดู เครื่องประดับต่อเท่าไหร่คะ อุ้ยเขามีดูดวงด้วยนะดูดวงว่าเราจะชนะไหมคะแคมเปญนี้ <laughs> เท่าไหร่คะ200ลดได้อีกไหมคะ
เป็นราคาเซลล์แล้ว
ได้ค่ะ200นะคะทุกคน
นี้เลยเนาะ
ขอใบเสร็จด้วยนะคะ
ได้
เพราะว่าเราต้องเอาใบเสร็จไปเก็บไว้เพื่อว่าถ้าเราซื้อครบ 1,500 เราก็จะได้บัตรสมาชิกที่เราได้บอกไปช่วงโปรโมชั่นนะคะทุกคนขอบคุณค่ะเหลือ300
เหลืออีก3 นาทีนะคะน้องแนน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีโซนเครื่องประดับตรงไหนบ้างอะขออนุญาตนะคะอันนี้เท่าไหร่คะ100 เดียว
1 นาที 30 วิค่ะ
<laughs> กดดันอะลดได้อีกไหมคะ โอเคค่ะเอานี้ขอใบเสร็จด้วยนะคะอุ้ยแว่นเล็กๆนี่ก็น่ารักเนาะเป็นแก๊งสเตอร์เราอะ อุ้ยลืมใส่ face shield ติด face shield ใส่ไม่ได้เฮ้ยพี่แก้มก็น่าจะน่ารักป้าเอาจริงอะอันเนี้ยใส่กับชุดของเราอะ
น้องแนนเหลือเวลาไม่ถึง1 นาทีแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
น้องแนนคะเวลาของคุณหมดแล้วค่ะ
เสร็จพอดีค่ะ โอเคนั้นได้ครบแล้วจากร้านนี้นั้นได้ที่โพกหัวกับแว่นมาเรียบร้อย
น้องแนนใช้เวลาไป 9 นาที
ทันเวลา ใช่ไหม
50 วินาทีค่ะ
โอเคเหลืออีก10 วิ
แล้วตรงนี้น้องแนนเหลือเงินเท่าไหร่คะ
เห ลือ100 เดียวค่ะ
โอเค
ก็ยังได้อยู่
เรากลับขึ้นไปข้างบนเนาะ
ไปค่ะ
แก้มสรุปแก้มได้ใครเนี่ย
ยังไม่ได้เปิดดูเลยแป๊บนึงขอดูก่อนขอดูก่อน ได้ใบแก้วค่ะ เริ่มยังนับอันนี้นับเวลายังไปแล้วนะ
เราจับเวลาแล้วนะจ๊ะ จับเวลาแล้วจ้าไปเลย
วิ่งแล้วนะ ขอโทษนะคะ คือปกติอะแก้วมันก็จะแซบๆใช่ไหม แต่ว่าวันเนี้ยมันมาเบา เราก็จะแบบจัดแรงๆให้มันซะหน่อย คือปกติอะเรามายูเนียนบ่อยมาก แต่เราจะเดินวนรอบนึงก่อนแล้วเราค่อยซื้อ แต่รอบเนี้ยคือมีเวลาให้แค่10 นาที เดี๋ยวร้านนี้ ทุกคนเพียบเหลือเวลากี่นาทีคะ
เหลือเวลาอีก9 นาทีค่ะแก้ม
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เท่าไหร่อะคะ
ค่ะตัวนี้ลดราคาอยู่ค่ะ เหลือแค่390ค่ะลูกค้า
เหลือ 390 ได้นะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือรวมข้างในกับข้างนอก
ใช่ค่ะ
แล้วกระโปรงนี่เท่าไหร่คะ
กระโปรงนี้490ค่ะ
โอ้ยไม่ได้เกินงบอ่ะ
มีงบเท่าไหร่
หนูมีงบแค่500แต่หนูอยากได้แบบปังๆปัวๆมีความกดดัน
เหลือ8 นาทีแล้วนะคะ
เหลือ8 นาทีแล้วนะ
เดี๋ยว อย่าเร่งฉัน อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้390แต่ว่าเดี๋ยวปัวปังจะช่วย
390 เดี๋ยวโปะปังจะช่วยกระโปรงเท่าไหร่
เดี๋ยวจะ อันนี้เซตเนี้ย39
39
เอางี้ปังปังไปเลยนะ
ปัง
39อันนี้เอาไป300กระโปรงไป200 500เอาไปเอาไป
อุ้ย ทุกคน
ทัน
เราว่า
เออไซส์คือ
โอ้ย พี่ใจดีมากแบบ soft มากวันนี้เราก็อยากจะแบบเพิ่ม
เออ
colorful ให้เพื่อน
ได้เลยค่ะ
เป็นไงได้ไหม
อ่ะ
ได้ไหมทุกคน ตอนนี้เหลือเวลากี่นาทีแล้วคะ
เหลือเวลา 6 นาทีค่ะ
หก
โอ้ย6 นาทีแล้วเดี๋ยวนะ
ทันอยู่อ่ะเดี๋ยว
หรือว่าเป็นตัวอื่นดีอ่ะ
พอไหมพอไหมหรือจะเอา ลองดูลองดู
จริงๆตัวนี้หนูก็ว่าได
ใช่เพราะว่ามันมีขนด้วยตัวเนี้ยมาได้ขนเออตัวเนี้ย
้ ใช่เพราะมันมีขน แล้วก็กับกระโปรงสีม่วงใช่ไหม อันนี้เท่าไหร่นะคะ
300ก็สองอ่ะ500
300 เฮ้ยแล้วเสื้อ
เสื้อแถมไง
แถมเหรอ
เออเสื้อแถมไปไง
แถมทุกคน คุณพี่ใจดีมากโอ้ย
เดี๋ยวพี่เขาไม่
คือรับรองว่าใบแก้วต้องตกใจอย่างแน่นอนค่ะ ได้เสื้อตัวนี้แล้วก็กระโปรงตัวนี้ แล้วก็เสื้อแถมร้านเดียวจบ เอาชุดนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
500ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ หนูขอใบเสร็จด้วย
เออ ได้เลยค่ะแล้วก็ซื้อครบ500เอาใบเสร็จไปรับของสมนาคุณที่ประชาสัมพันธ์ฟร
อันนี้ ฟรีโอ้โห
ี
รับ500แล้วก็ได้รับของฟรีอีก
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุน พี่ชื่อพี่อะไรคะ
พี่ฝนค่ะ
พี่ฝนอย่าลืมมาอุดหนุน
จากร้านขับ F3
อย่าลืมมาอุดหนุนพี่ฝนเยอะๆนะคะพี่ฝนใจดีมากขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราใช้เวลาทั้งหมด 7 นาทีเท่านั้นละค่ะคุณแก้ว
เวลาเหลือค่ะ
อาแก้วเงินเหลือเท่าไหร่
โอ้ลืมอ่ะ
เงินเราไม่เหลือเนาะ
เงินเราไม่เหลือแต่ชุดเราก็ได้นะ เราอาจจะไม่ชนะในเรื่องเงินแต่ว่ารับรองเลยว่าเรื่องชุดนี่เราเป๊ะปังมาก เราบอกเลยว่าใครที่ได้ชุดเราก็คือสวยงามค่ะ เดี๋ยวรอดูว่าแก้วใส่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันค่ะ
ว่าไงคะ
สรุปได้ใครคะเนี่ยได้ใครได้ใคร
มานี่เดี๋ยวฉันจะบอกว่าฉันได้ใคร เดี๋ยววันนี้จะมาเปลี่ยนลุคน้องแนน ปกติน้องแนนเป็นคนแต่งตัวหวานๆ แต่วันนี้นะคะ จะพาน้องแนนไปหวานซ่อนเปรี้ยวไปดูกัน
เวลาเราไม่คอยค่ะ
เออ งั้นมาเร็วๆ หุยตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ อยากได้เองอ่ะ อันนี้แปะไว้ก่อน ฉันชอบตัวนี้ หวานและเปรี้ยวนะคะ ผสมผสานกันอย่างลงตัว แต่ว่าเดี๋ยวไปดูอีกอันหนึ่งก่อน เอาจริงปะมาดูชุดให้น้องแนนใช่ไหม แต่ว่าอยากได้เอง อยากได้เอง
อยากได้เอง
เองอะ
แม่คะผ่านไปแล้วนะคะ 3 นาทีนะคะ
แง ใช้คนละครึ่งได้ไหม โอ้เขียนไม่ออก เสียใจหวานซ่อนเปรี้ยว นี่ไง น่ารักปะ
เหลือเวลาอีก 5 นาทีนะคะแก้ว
โอ้ยใจเย็นจ้าแป๊บนึงจ้า น้องแนนจะใส่ได้ปะสั้นๆแบบนี้ ได้แหละ น่ารัก มันไม่ใช่หวานซ่อนเปรี้ยวแล้วคิดอะไรไม่ออกแล้วตอนนี้
อย่าลืมนะคะต้องอยู่ในงบนะคะแก้ว
อันนี้มันต้องเหมาะกับน้องแนนเว้ยจริงๆ อันนี้เท่า อันนี้เท่า ไหร่ค่ะ
ชุดละ 100ค่ะ
ชุดละ100เอง ถูกมากที่ UnionMall โอ้อันนี้แหละ
4 นาทีสุดท้ายค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแป๊บนึงนะคะ อันนี้แหละน่ารักสุดแล้ว เอาอันนี้ค่ะ2ตัว เราดูนะคะ ให้ตังเรามาแค่นี้ เราจะซื้ออะไร
ได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ
ได้มา400จะร้องไห้ ขอบคุณค่ะ
ป้า
เราเหลือตังค์อีกแค่200นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวจะพาไปสวยแบบประหยัดให้ดู ไปดูอ c เซสซอรี่กันดีกว่า ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว แว่นตาอย่างนี้เท่าไหร่อะคะ
100 เดียวเลย
เฮ้ยแว่นตาก็100 เดียว
เหลือเวลาอีก3 นาทีนะคะ
โอเค งั้นอันนี้ก็ได้ค่ะ1อัน
เอานี้เนาะ
ยินดีค่ะ
อย่าลืมใบเสร็จนะคะ
โอ้ย มีใบเสร็จไหมคะ
ใบเสร็จด้วยใช่ไหมร้านเมื่อกี้ด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลับไปร้านเถอะ
เดี๋ยวเรากลับไปร้านเมื่อกี้นะคะ เราลืมใบเสร็จ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เป็นสมาชิก ขอโทษนะคะ ขอใบเสร็จได้ไหมคะ เมื่อกี้ลืม นี่นะคะ ใบเสร็จจะเป็นแบบนี้ อย่าลืมเก็บเอาไว้นะคะ ใช้ได้แค่ในวันเดียว แล้วก็เอาไปแลกให้ได้ครบ1,500นะคะ แล้วก็จะได้กระเป๋าแบบนี้ แล้วก็เป็นสมาชิก โอเค ขอบคุณค่ะ ไปค่ะ ได้แล้ว เฮ้ยแกเราเสร็จแล้ว
พอใจหรือยัง
พอแล้ว
เหลืองบเท่าไหร่คะเนี่ย
เหลืองบ100 เดียว
เหลืองบ100 เดียวชุดครบแล้วเนาะ
ครบแล้วค่ะ
งั้นเราขึ้นกลับขึ้นไปข้างบนเลยป่ะ
ไปค่ะ
ไปจ้า
ไปดูน้องแนนแต่งตัวกันดีกว่า โอเคค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้ใบเสร็จมาแล้วนะคะ เราช็อปครบ 1,500 บาท หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาลงทะเบียนตรงบริเวณนี้นะคะ information ที่มีทุกๆชั้นเลยนะคะ จากนั้นเราจะให้กระเป๋าแบบนี้ น่ารักมากนะคะ มา1ใบ แล้วก็เขาจะให้เราเนี่ยเอาโทรศัพท์นะคะ ไปสแกนเพื่อที่จะสมัครสมาชิกต่างๆ หลังจากนั้นเราก็เป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว เราสามารถขึ้นไปใช้นะคะที่ชั้น Hip Club นะคะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีพวกห้องชั้นแต่งตัวนะคะ พวกสีต่างๆเลย Hip Club จะอยู่ที่ชั้น 5 นะคะ อย่าลืมค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เราสมัครสมาชิก สวัสดีค่ะ มาสมัครสมาชิก ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นที่สแกน QR code นะคะ เดี๋ยวเราก็สแกนกันได้เลย แล้วก็เขาจะมีพวกให้กรอกชื่อนะคะ แล้วก็พวกวันเกิดอีเมลต่างๆนะคะ แล้วก็กรอกไปเรียบร้อย เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเขาจะมีให้การยืนยันสมาชิกนะคะ นอกนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นสมาชิกกับ Hip Club เรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายดายมากๆเลย แล้วก็ได้สิทธิต่างๆ มากมายนะคะ ที่มีอยู่ที่ UnionMall ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ได้มาอีกใบ น่ารักมาก ไปค่ะ
สนุกกันหน่อยค่ะใครเงินเหลือเท่าไหร่กันบ้างเนี่ย
ค่ะ
เรา
100 บาทถ้วน
เฮ้ย
เอ้ย
พี่ก็เหลือ100 อ่ะ
เป็นไง เอ้ยทำไมเท่า
เรายังอ่ะ
เหลือ
กัน
เรายังอ่ะ
ทำไม
เราใช้หมดเลยอ่ะ
ใช้หมดเลยอ่ะ
แต่เราจะบอกว่า
แสดงว่าชุดอลังการ
เอ้ย บอกเลยว่าใครได้ชุดเราไปนี่ร้องไห้แน่นอน
สวยเกิน ดีใจเอง
อ่ะแต่ว่าแก้มจับได้ใครคะเนี่ย
แล้วใครได้
มึงขำแบบนี้กูหรือเปล่า
เฉลย
ใช่ไหม ใช่ไหม
ที่ได้ชุดแก้มไปนะคะ ก็คือแทนแทนแทน
กูแน่ มึงมองกูแบบนี้กูรู้
ใบแก้วนั่นเอง
เอ้ยชุดอาจจะสวยก็ได้
ใครจะไปรู้
แล้วใบแก้วล่ะคะใบแก้วได้ใคร
แน่นอนว่าคนที่ได้เราไปต้องออกมาน่ารักแน่นอน น้องแนนค่ะ
คงไม่แกล้งแนนเนาะ
ไม่แกล้งไม่แกล้งสวยแน่นอน สวยราคาประหยัด
ว่า น้องแนนก็ได้
ก็ได้ พี่แก้มค่ะ
น้องแนนไม่แกล้งพี่เหรอ
สวยสวยบอกเลยทุกคนรู้ว่าแบบมันต้องสวยแน่
จริงมาก
ทำไมตาแข็งอะตึงโบท็อกซ์
อย่างนี้เรา
อย่าเสียเวลาเลย
โอเค
เราไปลองกันเลย
ดีกว่า
ใช่
ตอนนี้เราได้เป็นสมาชิก
ใช่
ตอนนี้
เราเป็นสมาชิกที่นี่นะคะ เราสามารถใช้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะ ว่าห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเขาสวยมาก
ใช่ แต่ละคนจะได้ลุคออกมาแบบไหนกัน ไปลุ้นกันดีกว่าค่ะ
โอเค
ไปเลย
เลย
โซนแต่งหน้า My God
ที่นี่นะคะเหมาะกับการเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าและแต่งหน้ามากๆเลย
ใครที่แบบซื้อชุดมาจากข้างล่างแล้วเนาะก็แบบมาลองชุดได้ที่นี่
ใช่
เปลี่ยนได้ที่นี่เลย เดี๋ยวเราไปลองชุดกันดีกว่า
แลกถุงเลยปะ
แลกถุงเลยปะล่ะ
อ่ะน้องแนน
ของพี่แก้มอันนี้
เดี๋ยวเจอกัน
มันเป็นไงบ้างคะน้องแนนชุดน่ารักเนาะ ใบแก้วไม่แกล้งเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่ค่ะ เราเป็นคนจิตใจดีงามขอหน้าเก๋ไก่สไลเดอร์ น่ารักมาก จิตใจดีงามไม่แกล้งน้อง คอนเซปต์หวานซ่อนเปรี้ยวค่ะ เพราะแอบโชว์สะดือเบาๆ
อะไรคะน้องแนนทำไมทำแบบนี้
พอใจพอใจป้ะชุดสวยนะ
ไม่รู้จะหาคำไหนมาพูดเลย
เฮ้ยมันต้องสวยมันเข้ากับพี่แก้มสุดแล้วชุดเนี้ย จริงจัง
คิดอะไรอยู่อ่ะ โกรธอะไรพี่มาหรือเปล่า
แล้วอยากเห็นหน้า
เปลี่ยนช่วงเปลี่ยนไปวนไป
บายคุณแก้ม
ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะน้องแนนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ ขอแบบโพสแบบเต็ม
เปิดมาแล้วคือแบบทุกคน
สะพรึง
เซอร์ไพรส์มงต้องลงชุดนี้
หัวไปหนึ่งค่ะ
น่ารัก มันสวยเห็นป้าทุกคน
มันจะไปออกกำลังกายอ่ะ ป้านำเต้นหน่อย
มันน่ารักอะทุกคน
แต่ว่าคุมโทนอยู่นะส้มเขียว
ไม่รู้จะหา
เหลือแล้ว
จริงๆเหลือคน
เท่าไหร่คะเนี่ยของแก้ม
ทั้งตัวนี้คือแค่400เองนะทุกคน
400ทุกคน ถ้าใครอยากได้ลุคนี้นะคะก็แค่400 บาทเท่านั้นก็แต่งตามกันได้
จริงถูกมาก
มันอาจจะอินแฟชั่นในเร็วๆนี้
แค่ 400ทุกคนก็คือจับตามองได้
ไม่มีใครมองก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วแหละ โดดเด่น คือรถไฟฟ้านี่คือทุกคนก็ต้องมองน้องแนน
คนต่อไป
ไปค่ะ
ไปค่ะ
น้องแนนเหมือนไป
แก้มมึงซื้อชุดอะไรให้กูวะ
เพื่อน
มัน robot อะ
เพื่อน โอเคไหม
กูไม่โอเค
มันเป็นยังไงคะ
เหมือนกูหลุดมาจากหนังเรื่อง Galaxy something อะ
แล้วเสร็จยังอะค่ะ
อยากจะเห็นจริงๆใช่ปะเอาเห็นแค่นี้ก่อนได้ปะ ดูแค่นี้
สวยปะล่ะ เขาไม่ได้สงกรานต์ กันฝน ใช่ น่ารัก
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างพอเห็นชุดที่ตัวเองใส่แล้ววันนี้
ก็อย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่เห็น
ก็แบบก็อย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่เห็น
ทุกคนก็น่าจะเห็นว่า อยู่ที่คนเลือกให้เนาะ
ไม่ใช่เหรอ ใช่ก็ได้
แล้วคนชนะคือใครคะ
เดี๋ยวเราจะประกาศตอนนี้เลย มีใครจะพูดอะไรก่อนเพื่อขอคะแนนพิเศษไหมคะ
ก็จากที่เห็นนะคะนันพูดก่อนเลยว่านันคิดว่านันต้องชนะแหละทุกคน
แก้มเป็นไร
เป็นอะไร
ใส่ชุดนี้แล้วแบบ energy มันต้องแบบว่า
ไง
คือถ้าเป็นสวนลุมนี่คือชนะแล้วนะ
ถ้าเป็นสวนลุมนี่คือชนะแล้วนะ
ไปแก้ว
ต้อง present ชุดเนี่ยน้องแนน
น้องแนนนะคะ ก็ด้วยความเป็นน้องแนนน่ารักใสๆก็เลยเลือกชุดแบบหวานอมเปรี้ยวนะคะแบบมีแอบโชว์เอวเบาๆกระโปรงสั้นแบบ
น่ารัก
น้องน่ารักอยู่แล้วก็เลยแค่ชุดแค่นี้ก็พอ
อ่ะ คนแกล้งเพื่อนหนึ่ง
ก็ไม่แกงนะ คือวันเนี้ยตอนที่เปิดมารายการคือเพื่อนมาแบบเรียบมากเราก็เลยอยากจะแบบเพิ่มสีสันให้เพื่อนแล้วก็แบบอยากจะแบบอาจารย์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 อะไรอย่างเงี้ย อยากไปปาร์ตี้ด้วยกัน เราก็เลยแบบเลือกชุดนี้ให้เพื่อนเราคิดว่ามันเหมาะกับเพื่อน
โอเค
เบา
ถึงเวลาสมควรแล้ว ชุดที่ชนะในวันนี้
ถามถามถาม
แทมแทมแทมชุดของน้องแนนที่เลือกให้แก้มค่ะ
โอ้ยชนะอีกแล้ว ที่เราฉันชนะ
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่า
ใช่ อ่ะและคนที่ต้องเต้นฮิปโป
ยังไม่ประกาศแต่รู้ตัวแล้ว
ได้แก่ ไปแก่
กูโดนทุก EP
มีเหตุผลมีเหตุผล อ่ะเพราะว่าน้องแนนน่ะมี 4 ชิ้น เหลือเงิน 100 ถูกไหม แต่ใบแก้วก็เหลือ 100 เหมือนกัน แต่ใบแก้วคือชุดดูแบบไม่สมราคา
ได้400อ่ะ
ชุดไม่เปลี่ยนลุคไม่ได้แน่
มันเบาๆอ่ะ
เดี๋ยวเขาน่าจัดบิกินี่เลย
อ่ะโอเค
มาแล้วแหละ
ค่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ที่ UnionMall ด้วยนะที่ให้เรามาช้อปปิ้งแล้วก็เปลี่ยนโฉมขนาดนี้
ใช่
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมโปรโมชั่นนะคะ Dip Special ค่ะ ที่ UnionMall ชั้น 5 นะคะ เป็นคลับที่สวยงามมาก ๆ เลย
แล้วก็อย่าลืมนะคะที่ UnionMall นะคะ ก็มีเพจ Facebook นะคะ เป็น UnionMall Official นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ UnionMall จะมีนำเสนอให้ทุกๆคน
อย่าลืมติดตามพวกเราต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้กันได้
ใช่ แล้วก็มาดูว่าคลิปต่อๆไปเราจะไปทำกิจกรรมหรือว่ามีอะไรที่น่าติดตามพวกเราอีกเนาะ
จะสนุกกันแค่ไหน
มาค่ะ SiS
โอเค แก้มต้องกลับชุดนี้นะ ทุกคนต้องกลับชุดนี้นะคะ
สงสารคนบน BTS เนาะ
สงสารทุกคน
ไม่ค่ะ
กูเนี่ย ชุดนี้เหรอ
ฮิป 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 ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาละลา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 อ้าวฮิป ฮิป ฮิป ฮิปโป โอ้โห ตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาละลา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 อ้าวฮิป ฮิป ฮิป ฮิปโป โอเค ขอบคุณค่ะ
Boys, party, style, fame, glamour, runway, style, fame.
Boys. Parties. Style. Fame.